สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะรบกวนกดติดตามช่อง YouTube เปิ้ลขายที่ดินด้วยนะคะท่านมีเงินเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินกับเปิ้ลนะคะท่านไม่ต้องใช้เงินก้อนมาซื้อที่ดินกับเปิ้ลนะคะของเปิ้ลมีทั้งเงินสดนะคะเงินสดเปิ้ลบอกเลยว่าโฉนดพร้อมโอนนะคะเงินผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทนะคะที่ดินตรงนี้นะคะติดเลียบคลองสิบสามนะคะตำบลบึงน้ำรักนะคะอำเภอธัญบุรีนะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะตรงนี้เรามีว่างหนึ่งแปลงค่ะจำนวนหนึ่งไร่นะคะสี่ร้อยตารางวานะคะตั้งแต่มุมนู้นเข้าไปเลยนะคะยังด้านในนะคะแปลงนี้สี่ร้อยตารางวานะคะเหมาะทำอะไรคะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้ค่ะทำธุรกิจได้ค่ะเพราะที่ดินตรงนี้แปลงนี้ค่ะติดถนนลาดยางเลยนะคะพระเจ้าค่ะบอกว่าเนี่ยถนนลาดยาง ไปด้านนี้นะคะจะไปทางถนนรังสิตนครนายกแค่หนึ่งกิโลครึ่งนะคะถ้าไปอีกฝั่งนี้นะคะจะไปยังถนนเส้นลำลูกกานะคะเข้าออกได้สองเส้นทางประมาณสิบสี่กิโลนะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะจะมาทำเป็นบ้านเช่ามาทำเป็นอพาร์ตเมนต์หรือจะทำอู่ซ่อมรถหรือจะทำธุรกิจค้าขายได้เลยนะคะเพราะตรงนี้อยู่ใกล้แหล่งชุมชนค่ะตรงไปตรงนี้ก็คือจะเป็นแหล่งชุมชนนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ดินของเรานะคะที่ดินตรงนี้นะคะสถานที่ใกล้เคียงก็ชุมชนตลาดคลองสิบสามนะคะประมาณตลาดชุมชนคลองสิบสามประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีนะคะประมาณ สองจุดห้า กิโลนะคะก็มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประมาณสองกิโลนะคะตรงนี้อ่ะป้าลืมบอกนะคะจากถนนลาดยางเสร็จก็จะเป็นคลองนะคะตรงนี้จะเป็นคลองนะคะที่ดินของเรานะคะการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะอ่าค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปเยี่ยมชมคลองนะคะเห็นไหมคะว่าท่านสามารถมาตกปลาได้นะคะเนี่ยวันนี้เปิ้ลก็เห็นคนเข้ามาตกปลากันอยู่นะคะตรงนี้คือเคลียร์คลองเลียบคลองสิบสามนะคะนะคะเดี๋ยวเราเดินทางกลับมายังที่ดินนะคะตรงนี้ค่ะที่ดินของเรานะคะรีบเลยนะคะที่ดินแบบนี้นะคะได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะและเปิ้ลบอกเลยโฉนดพร้อมโอนที่ดินแปลงนี้ทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆค่ะเข้าออกได้สองเส้นทางนะคะแล้วก็เขาอยู่ติดเลียบคลองสิบสามค่ะ ติดเลียบคลองสิบสามติดถนนลาดยางดำเลยนะคะนะคะรีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะถ้าท่านอยากจะทำทำได้หลายอย่างนะตรงนี้โกดังก็ได้อู่ซ่อมรถก็ได้ทำธุรกิจค้าขายก็ได้บ้านสวนก็ได้อพาร์ตเมนต์ก็ได้บ้านเช่าก็ได้ค่ะสำหรับแปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะรีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนานะเปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะศูนย์เก้าห้านะคะสี่ศูนย์หนึ่งแปดหกเก้าแปดนะคะแล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินแปลงต่อไปเปิ้ลมีที่ดินหลากหลายทำเลหลากหลายราคาหลากหลายขนาดนะคะแปลงเดิมก็มีอยู่เยอะแล้วค่ะแล้วก็จะมีแปลงใหม่ๆที่เรากำลังจะเปิดอีกนะคะไม่ว่าจะวังกระโจมนะคะคลองสิบสี่รอยต่อลำลูกกาหรือบ้านสวนคลองสิบสี่นะคะเราจะมีเปิดแปลงใหม่ๆอีกเยอะนะคะทุกท่านรบกวนกดเข้ากลุ่มรอเลยนะคะเพื่อรอการอัปเดตแปลงที่ดินจากเปิ้ลนะคะค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเปิ้ลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ